ชาติหน้าต้องหล่อกว่านี้นะ ทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจอะ เราฝึกเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิด จนกว่าจะไม่เกิดนี่แค่นี้ มีอะไรเลยเพราะนั้นอย่าไปยึด อันนี้ของกูนี่ของกูนี่ของกูไม่ใช่ มันไม่ใช่ของใครในโลกนะ <laughs> ตำแหน่งพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ใช่ของท่านอีกอะ จริงไหมฤาษีนี่คือความเป็นจริง ยึดก็เสร็จแล้วเป็นทุกข์แล้ว เนี่ย ชีอย่าไปยึดนะ
ไม่ยึดค่ะรถยังไปอยู่ไหนไหนไม่รู้
ตอนนี้ยึดอะไรไว้
ไม่ยึดอะไรสักอย่าง
รถมีเนี่ยยึดนะเนี่ยคิดถึงมันหรือเปล่า
ไม่ไม่คิดค่ะ
ไม่คิดแล้ว
ที่ไหนไม่รู้ค่ะบ้านก็ยังไม่คิดเลย
เออสาธุจะไม่คิดถึงมัน เวลามันเอาไปใช้กับบังสกุลมัน เวลาขับไปขึ้นรถกับบังสกุลรถอธิษฐามิลงจากรถก็สละรถ ถอดรองเท้าก็สละรองเท้าอธิษฐามิเวลาใส่กับบังสกุลอธิษฐามิ เออเนี่ยมันเป็นตัวจะไม่ติดละมาสวดมนต์คนเยอะๆออกไปรองเท้าหายไปไหนไม่รู้ ก็เฉยๆแล้วโอ้สละแล้วสาธุด้วยทานอันยิ่งใหญ่ว่างั้น <laughs> ยิ้มเลย ถ้าไม่ทำก็โวยวายเอ้ยใครเอารองเท้ากู <laughs> เท้ากูไปไหน เริ่มแล้วใช่ไหม เริ่มเป็นของกูแล้วตอนนี้เออ แต่ว่าเขาไปใส่แล้ว <laughs> นี่แหละนี่แหละเห็นชัดๆเลย ทุกข์ละ เริ่มทุกข์ละเนี่ยคือทุกข์ทุกข์ทำเองประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นสถานที่ของเรานี่ <laughs> ถ้าใคร <laughs> มาฝึกแล้วเนี่ย ไม่อยากให้ มีอารมณ์เป็นทุกข์ เพราะอะไรอ่ะท่านว่า เองคิดถึงทุกข์แม้แต่นิดหนึ่งนะ มันก็เสียประโยชน์แล้วท่านบอกเพราะธาตุเองก็จะทุกข์ไปด้วย เพราะจิตเองควบคุมมันอยู่ <laughs> ใช่ไหมล่ะทุ <laughs> ถ้าเองนึกความทุกข์บ่อยๆอ่ะมันก็เกิดความเคยชินใช่ไหมล่ะเองหงุดหงิดบ่อยๆเองก็ชินนะเองอารมณ์ไม่ดีบ่อยๆมันก็ชินทีนี้ชินเนี่ย มันแก้ยากแล้ว เหมือนตู้เนี่ยเอาติดรสอะไรเอา เปรี้ยวหวานมันเค็ม เออ ถ้ากินปั๊บเนี่ยไม่เติมกูกินไม่ได้แล้วล่ะนั่นคือชินละ วันข้างหน้านะไม่ใช่วันข้างหลังวันข้างหน้าตุเขายกอะไรมากินก็กินนะอย่าเติม กินแบบจระเข้งอบเข้าไปนะ <laughs> ไม่ไม่ติดในรถ <laughs> ทุกคนรู้รู้ฮะ จะออกจากมันก็ค่อยๆออกท่านบอก ไม่ใช่ออกวันเดียวเลย ค่อยๆลืมมันค่อยๆลืมก็คือสวดมนต์ไง ห่างไปเรื่อยๆห่างห่างห่างไปมันก็อยู่อย่างเก่า ไม่ได้ไปไหนนะทุก ความดีกับความไม่ดีเนี่ยมันอยู่อย่างเก่า ถ้าเราเพิ่มมันก็คือเพิ่ม เราเพิ่มส่วนไหนก็ไปส่วนนั้นน่ะใช่ไหมเพิ่มเพิ่มเพิ่มไอ้ความไม่ดีมันก็อยู่อย่างเก่า มันก็เลยเป็นอนุสัยอย่างที่เขาว่านั่นนะ คนที่ฝึกกรรมฐานนานๆนะ นะความไม่ดีละเอียดความดีละเอียด ละเอียดคือมันอยู่นาน มันชินใช่ไหม ไม่มีอะไรเลยซับซ้อนเลย ขออย่างเดียวนะ สักบนหน้าผากไว้เลย ทน อ้าวก็ทนไง ทนทำความดีไงหรือไม่ก็เขียนไว้ในหน้าหน้าอกหรือไม่ก็สักเลยก็ได้ ข้างหลังก็ได้สักทนทำความดี แต่ลึกอ่ะ เดี๋ยวสั่งเขา ออกเสื้อรุ่นใหม่ รุ่นรุ่นใหม่ เขียนว่าทนทำความดีเออ เดี๋ยวสั่งเลย สั่งแม่ชีทำ เดี๋ยวแจกวันเกิด เอาแม่ชีอยู่ในฟังหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย สั่งเสื้อ สีช้ำเลือดช้ำหนองอะ สีที่ไอ้ ไอ้ป่ามันนุ่งวันเนี้ยเสื้อมันอะสีตอนบ่ายเนี่ยตอนบ่ายๆเนี่ยสีนั้นเนี่ยสีอะไรนะ อ่อนอ่อนอ่อน ไม่ใช่แดงมันอ่อน มันสีอ่อนอ่อน น้ำตาลอ่อนมันมันเป็นสี
น้ำตาลอ่อนมันจะออกส้มๆเหมือนกัน
เอออย่างอะไรนั้นอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะ สีสีมันเป็นสีสำเร็จสำหนองอะไรประมาณเนี้ย นะแล้วก็เขียนว่าทนทำความดี เวลาใครอ่านจะได้เออต้องทนไว้ ประมาณนี้เดี๋ยวลืม เพราะนั้นเดี๋ยวลืม ไอ้ตัวลืมเนี่ยสำคัญนะ ใช่ไหมตัวเออเวลาเล่นอะไรเพลินเนี่ยมันลืมหมดละ กินข้าวยังลืมเลย คนเล่นไพ่ไม่เห็นอ่ะ เล่นได้ทั้งวันทั้งคืนมันเพลิน ท่านถึงว่าสวดมนต์ยังไงให้มันเพลิน เองก็ต้องสวดบ่อยๆ ใช่ไหมเออเพราะมัน ในอดีตมันมีน้อยไง แต่ถ้าเพลงนะเพลงอ่ะเพลงทุกเพลงอ่ะนะ ถ้าร้องเรามันก็มีความรู้สึกเลย ใช่ไหมล่ะ จะเป็นเพลงสนุกเพลงเศร้าเพลงเฮฮาเพลงอะไรก็พอเองร้องมันก็เพลินเลยอ่ะหรือไม่ก็เศร้าเลยถ้าเอสวดมนต์อ่ะพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะเมื่อไหร่มันจะเพลิน ก็มันต้องใช้เวลา ก็คือความอดทนเนี่ย ใช่ไหมพอมันเพลินแล้วมันก็เพลินไปเรื่อยๆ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 มันก็เรียนเพลินไป ทีนี้เองก็จะรู้แล้ว ในอดีตปรารถนาอะไร โอ้ปรารถนาเป็นพระเจ้าดีกว่าไหม เพราะมันไม่ใช่ของใครใช่ไหมเออของมนุษย์ทุกคน ทุกคนปรารถนาได้ก็ไหนเกิดเกิดเกิดตายตายอยู่แล้วท่านบอกเองก็เกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายเองค่อยๆทำไป ทำไปเรื่อยๆเองก็รู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนบอกเอ้ยอยากเป็นพระปัจเจก มันก็ต้องเอออธิษฐานแล้วบางคนไม่เกิดเอ้าอธิษฐานไม่เกิดจบแค่นี้ ทีนี้จิตเราอยู่กับพระ จิตอธิษฐานขึ้นไหนนะ เรากระแสจิตเราเนี่ย มันเป็นเผ่าพันธุ์กับคลื่นเหล่านั้น ทีนี้เราจดจ่อบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆว่าหมายถึงคำว่าจดจ่อหมายถึงว่า นึกบ่อยๆอ่ะ ใช่ไหม มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆสายใยมันก็แตกไป ในอนาคตเวลาเวียนว่ายตายเกิดไปเจอพวกมันก็จะรู้จักกันละ พวกเดียวกันพวกที่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เขาก็จะรู้จักกันปรารถนาเป็นปัจเจกรู้จักกันผู้ที่ปรารถนาไม่เกิดก็จะรู้จักกัน ใช่ไหมล่ะ สายใหญ่มันเห็นกันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด เราเกิดคนเดียวไม่ได้ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น อย่าไป สร้างความไม่ดี สร้างสิ่งที่ไม่ดีไว้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ซึ่งมันต้องไปเจอกันอีกข้างหน้าไง นี่คือการเข้าใจในสังสารวัฏ ท่านจะบอกเองถึง ท่านถึงสอนว่าเขาจะดีหรือมีเองอย่าไปสน เองสนอย่างเดียวคือฝาก ฝากการเวียนว่ายตายเกิดกับมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลาย ตลอดชีวิตเพราะนั้นเวลาเห็นพระหรือเห็นลูกของพระจะเป็นใครก็ตาม โมทนาบุญละ หลวงพ่อเป็นพระอรหันตสาธุด้วยเป็นพระปัจเจกหรือโพธิสัตว์ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะครับหลวงพ่อ จบ ไปที่ไหนก็โมทนาบุญ ไปสวดมนต์ที่ไหนก็ฝากกระแสไว้กับพระรูปลักษณ์ของพุทธธรรมสังฆะทั่วไป นี่คือการบันทึกบุญ คนจะทำได้ ก็คือคนต้องมีฐาน ต้องค่อยทำ ไม่ใช่ถึงเวลาสวดมนต์กูก็สวดไปงั้นนะ <laughs> ไม่สวดกูก็ไม่ทำไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ มันต้องนึกตลอดเวลา นึกจนชิน พอมันชินแล้วเนี่ย ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำเดินไปไหนมันตามันจะเป็นประโยชน์ มันจะไปเองมันจะพิจารณามั่งแผ่เมตตามั่งโมทนาบุญบันทึกบุญมั่ง สวดมนต์ไปมั่ง มันมาเองมันมาเองตามคลื่นที่สัมผัส เข้าใจนะโต มันมาเองตามคลื่นที่สัมผัส เพราะเวลาเรานึกอะไรแล้วทำอะไรมันจะเป็นอย่างที่เราสัมผัส เพราะนั้นเวลาเรานึกเนี่ยสมมติว่าวันนี้เรานึก จะมา ที่นี่ แล้วก็บอกตัว มาเอานี่นะ เอามาใช่ไหมหลวงตาก็คิดว่าต้องมีมาใครมา มันก็เป็นอย่างที่หลวงตาคิดแหละ ประมาณนั้นแหละ นี่คือเรียกว่า ฝึก จิตเนี่ยมันเป็นตัวรู้ถ้าเราฝึกมันรู้สารพัดอะ <laughs> รู้ไปหมดแหละใช่ไหมถ้าฝึกทางโลกนะรู้ไปหมดแหละ ไม่รู้อย่างเดียวคือตัวกูนะ <laughs> แต่ถ้าฝึกพุทธศาสตร์เนี่ยมันต้องรู้กูก่อน ตัวเองก่อน ถ้ารู้ตัวเองนะมันไม่รู้ใครเป็นไปไม่ได้หรอก เหมือนท่านบอกเองอยากฝึกเมตตาสุดๆนะ เองต้อง มีเมตตาใช่ไหมเองต้องแผ่เมตตาบ่อยๆเห็นสัตว์เห็นมนุษย์เห็นอะไรก็ตามจิ้งจกตุ๊กแกแผ่ไปเถอะท่านบอก เองแผ่ทุกครั้งเองมีเมตตาทุกครั้งอารมณ์เมตตาเองก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อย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  เมตตาตัวเองไหม เวลาคนมองเห็นนะคลื่นเมตตา ไปที่เขาแล้ว ไม่ใช่คลื่นเมตตาอย่างเดียวคลื่นจักรพรรดิคลื่นหลวงปู่คลื่นไตรสรณคม ผ่านเราไปที่เขาเพราะมีความรู้สึก เห็นหน้าตุเมื่อไหร่ โอ้โชคดีเมื่อนั้นเนี่ยโอ้โห แม้จะกลับบ้านมาแล้วยังนึกถึงเลย นึกเมื่อไหร่มีความสุขเมื่อนั้น นี่คือตัวเมตตา ตัวเองนะเออ เมตตาตัวเองนะมันก็เมตตาคนอื่นนั่นแหละ เขามองเห็นก็ เขาอยากอยู่ใกล้เราไม่เอา อยาก ยิ่งมนุษย์ในยุคนี้เนี่ยทุกข์นะตุ ไม่ใช่พอเขาไปเห็น <laughs> เขามา ก็ไม่ทำเนี่ย ใช่ไหมตอนนี้ถ้าใครมาถามตู้ก็ตู้ก็ต้องบอกเขาแล้ว โอ้หลวงพี่หนูทุกข์เหลือเกินโอ้โหหลวงพี่ทุกข์ยิ่งกว่าตุยิ่งยิ่งยิ่งกว่าเธอว่างั้น <laughs> นี่คือกรรมฐานที่หลวงพ่อท่าน ฝึก ท่านบอกไว้สมัยที่ฝึกกับท่าน ตัวเมตตาเนี่ยถ้าเองเมตตาเองได้เนี่ยสุดๆของความเมตตา เองมองนก มันสามารถจะบินมาหาเองได้เลยถ้าเองเมตตาจริงๆท่านบอก <laughs> จริงไหมตัวเอาเออ เพราะนั้น จะว่าง่ายก็ใช่ จะว่ายากก็ใช่ ยากคือกูไม่ทำ <laughs> ใช่ไหมเออบอกโอ้ยยากว่ะ เป็นพระเจ้ามันยากว่ะมันใหญ่เออ เขาไม่นึกถึงว่าเอ๊ะพระเจ้ามาจากใครลืมย้อนไป มาจากมนุษย์ใช่ไหม <laughs> เป็นว่าใจเกิดเหมือนกับเราเนี่ยแหละหลวงตาเจอหลวงพ่อครั้งแรกนะท่าน ท่านว่าไงรู้ป่ะ ชี้หน้าเนี่ยเอ้ยเองเนี่ย <laughs> เวียนว่ายตายเกิดเท่ากันนะท่านบอก พอกันเลยนะว่าไอ้เวียนว่ายตายเกิด เองก็ไม่ทำแต่ว่ามันติดโลกมั่งติดโน่นติดนี่ติดรูปรสกลิ่นเสียงมั่งแต่ข้าเกิดแล้วข้าค่อยทำ แล้วข้าก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าเองเป็นอยากเป็นอยากข้าเองก็ค่อยทำเหมือนข้านั่นแหละ เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านติดนะ ติดในรูปรสกลิ่นเสียงนะยี่สิบเก้าปีนะ มันน่าจะบวชตั้งแต่สิบหกแล้วไหมล่ะ สิบเก้าปีที่รูปรสกลิ่นเสียง ไม่เคยเห็นเลย คนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายนักบวชไม่เคยเห็น เพราะบิดาไม่อยากให้เป็นพระพุทธเจ้า บิดาต้องการให้เป็นจักรพรรดิ ครอง โลกธาตุทั้งหมดนี่ไง <laughs> เทวดาเพื่อนกันนะพวกกันนะ มาทำให้ดู พอทำมาดูก็ พอตาเห็นรูปปั๊บ กลับมาก็ย้อนปั๊บ นามธรรมเกิดแล้วฮะ พิจารณาไปเรื่อยๆสิ่งที่ตัวเองทำก็เกิดไปเรื่อยเกิดขึ้นมาแล้วโอ้ คนเกิดแก่เจ็บตายมันต้องมีคนไม่ไม่เกิดดิใช่ปะประมาณนี้แหละ ความรู้มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆอ้าวอยู่ทำไมล่ะออกมาซะหนีออกมาบวชเลยประมาณนั้นแหละ ทีนี้มนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยพอติดรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย ถ้าไม่มาสวดมนต์ภาวนาหรือฝึกกรรมฐานเนี่ย ยากที่จะเข้าใจ ยากที่จะรู้ ยิ่งวัตถุเจริญเท่าไหร่นะ มนุษย์ยิ่งวุ่นวายเท่านั้น เนี่ยวัตถุเจริญใช่ไหมฆ่ากันทุกวัน ไม่เจริญโดย ธรรม เจริญโดยวัตถุ อย่างแย่งกันชิงดีชิงอะไรซึ่งทุกคนรู้ว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใครทุกคนรู้ว่าเกิดแล้วต้องตาย รู้ไม่จริงไง <laughs> จริงไหมถ้ารู้จริงๆกูมานอนกินนอนสวดมนต์ที่เชียงดาวดีกว่าว่า เออ ห้องก็มีพักข้าวก็มีกินเดี๋ยวกูก็ตายแล้ว ไม่ถึงร้อยปีจริงไหมเออ ตายแล้วก็กำหนดได้จะไปไหน ฝึกจริงๆจังๆแล้ว ตายปั๊บ ไม่ต้องเข้าท้องก็ได้ เกิดกับคนเป็นนี่แหละยังได้เลย จะไปเป็นพรหมเป็นเทวดาหรือไม่เกิดก็ได้ นี่คือพุทธศาสตร์ ใช่ไหมตุ เพราะฉะนั้น หยุด อ้าวก็หยุดนะ หยุดโลกมาศึกษาธรรม เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองนะไม่ใช่เป็นประโยชน์กับใคร โดยห่างจากโรคระบาด โรคความดันมะเร็งเบาหวานหัวใจ เนี่ยห่างจากมัน เราอยู่กับคลื่น ที่มีประโยชน์ ไปที่ไหนก็แผ่ที่นั่น คนที่ดูแลเราไม่ใช่มนุษย์ ต้องเป็นโลกของวิญญาณใช่ไหม ถามว่าเขาได้บุญกับเรา ตลอดเวลาเนี่ยเขาจะดูแลเราไหม ดู เขาดูเราอย่างดีเลยฮะ มดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยฮะ ไม่ให้เรามีอารมณ์เสียเลยฮะ เพราะอารมณ์เสียเมื่อไหร่นะเราก็สวดมนต์ไม่ได้ สวดมนต์ไม่ได้เขาก็ไม่ได้บุญกับเรา <laughs> เห็นชัดๆใช่ไหมเออเพราะนั้นตู้จะไปทำงานนี่จะสวดมนต์ ถ้าตู้เข้าใจเนี่ย ไม่ไม่ทำ ใช่ไหมเออสวดเป็นนานๆเข้าเนี่ยคิดออกรวยอยู่แล้วครับ ถ้าคิดไม่ออกก็อยู่อย่างเก่านะ คิดไม่ออกเพราะ ไม่คิดไง มัวแต่สวดเมื่อไหร่หนูจะรวย หลวงตาก็บอกเอ้ยสวดมนต์แล้วรวยนะ แก่ช้าโรคน้อยอายุยืนแล้วก็รวย บางคนสวดมาสามสี่ปีไม่เจอหน้าหลวงตาหลวงตาไม่เห็นรวยโชคมันก็ยังมีอะไรประมาณเนี้ย บอกสวดยังไงวะ สวดคิดไม่ออก สวดไม่ติดต่อเออ สวดแล้วไม่ต้องคิดออกใช่ไหมเออสวดแล้วต้องเป็นประโยชน์ไม่ใช่สวดแล้วเอามาเป็น อะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ เอามีอะไรถามจุ มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย เหลืออีกสิบนาที วันนี้เรา วันนี้พูดดีนะเนี่ย ใครจะทำบุญก็เข้าบัญชีมาเลย
สาธุ
พระองค์ใหญ่ยังไม่เสร็จนะ เหลืออยู่ส่วน เหลือปรับ เหลือนิดเดียวเนี่ย สร้างมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ย สร้างปีไหนไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น
ปีสี่ห้า
ต้องแจกซองนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ซองกัน เขาใช้โอนเข้าบัญชีเลย
ครับ
ให้ทำบุญก็เนี่ยเรามีสาขาอยู่อีกโอ้เยอะเลย เราเลี้ยงด้วยจับฉ่ายไข่พะโล้ทุกสาขานั่นแหละ เราก็กระจาย เราจะทอดพระทอดกฐินกระจาย กระจายไปตามสาขาทุก โมทนาสาธุด้วยผู้ที่ทำบุญนะ
สาธุ
ทำบุญในธรรมเมืองนะและสาขาทั้งหมดมีอะไร
ครับเมื่อกี้หลวงตาพูดถึงว่าทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้
ใช่
แต่คนยุคปัจจุบันเนี่ยยอมเป็นทุกข์เพราะความรัก
โอ้โห มีเยอะเลยตุฆ่าตัวตายก็มีนะน่าเสียดายเลย
อ่า อ่า
ท่านบอกว่า รักเนี่ย ต้องรักตัวเองให้มากที่สุด แล้วมันจะไม่ทุกข์
อืม
ใช่ไหม รักคนอื่นนะ ถ้าเขาไม่รักมันก็เป็นทุกข์ ถ้ารักตัวเอง มันจะเป็นทุกข์ไหม คนที่รู้เข้าใจเรื่องความรักเนี่ยเขาต้องรักตัวเอง
อืม
เพราะมันไม่ทุกข์ ใครจะยังไงกูไม่สนแล้วกูรักตัวเองอารมณ์ดีอายุยืนแก่ช้าโรคน้อย คิดอะไรก็ได้ ใช่ไหมเออ ใครที่ผิดหวังเรื่องความรัก ก็มาอยู่ที่เชียงดาวหรือถ้ำมังนะก็ได้ ตอนนี้เขาเปิดให้สวดมนต์ สวดทุกครั้งก็จะลืมอยู่นะ พอเลิกสวดก็จะ <laughs> คิดอีกแล้ว ก็มานั่งฟังสวดอยู่นี่ <laughs> ลืมมั่งคิดมั่ง ลืมมั่งคิดมั่ง อยู่นานๆเข้านานๆเข้า เดี๋ยวมันก็ลืมไปเอง หรือไม่ก็ไปมีแฟนใหม่ พอมีมันก็ลืมของเก่าแล้วล่ะ มีไปเรื่อยๆ ใช่ไหม จะเอาออกแบบไหนอ่ะ ออกจากทุกข์ตรงนี้แบบไหนอ่ะ เพราะทุกข์ ทำเอง ไม่ได้ทุกข์จริงๆไง
รักแบบโพธิญาณนะครับ
รักแบบโพธิญาณคือรักทุกคน รักทุกคน เพราะเขายังต้องเวียนว่ายตายเกิดไปด้วยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด นี่คือรักแบบโพธิสัตว์ เขาจะไม่ว่าใคร ประมาณนี้แหละ ดูจะเอารักแบบไหนอ่ะ
รักทุกคนครับไว้
รักทุกคน
ไว้ใจเป็นบางคนครับ
โอ้พอใจเป็นบางคน
แล้วก็ไม่เกลียดใครเลยครับ
นี่คือมนุษย์ปกติธรรมดา <laughs> ไม่ใช่ใจจดจ่อกับคนใดคนหนึ่งใช่ไหม
ไม่จดจ่อ
โอ้ดีมากนะ
รักทุกคน
มันก็ไม่เป็นทุกข์แหละ ยินดี ความยินดี ความพอใจ ยินดีในสิ่งที่เขามีสุข นี่ก็เรียกว่า
อืม
สมัยที่หลวงตาฝึกครั้งอยู่กับหลวงหลวงพ่อนะ ยังว่านะ หน้าตาก็พอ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 ดีอะแหละ มันก็ไม่ถึงกับหล่อ แล้วไม่ถึงกับไม่หล่อ มันมี มันมีสาวที่เป็น เป็นแฟนนะ เป็นแฟนหลวงตาเนี่ยนะ
ครับ
แต่เป็นเมียแล้วว่าเถอะ
ครับ
มีคนมาขอแหว
อ่า
โต ถ้าหลวงตาไม่เข้าวัดสแกก่อนนะ ไอ้นั่นเสร็จนะ <laughs> ไม่แต่ก็คางเหลืองอ่ะ เพราะตัวมันเล็กกว่าหลวงตาไง <laughs> มันกลัวตรงนี้แหละ เพราะตัวมันเล็กกว่านะเอ้ย ไม่ได้วะ <laughs> เออ กูต้องไป ทำความเข้าใจมันนะ ผมชอบแฟนพี่นะครับ เออ กูยกให้มึงเลยนะ เรียบร้อย เราก็ไปมีใหม่ไง ใช่ไหม เออ ทำได้ไหมล่ะ ถ้าตู้ทำได้ไง มันไม่ใช่ของใครไง
เรา ครับ มีคำถามจากทางบ้านครับเขาถามว่า บุญกับบารมีต่างกันยังไงครับ
ไม่มีบุญไม่มีบารมี <laughs> ไม่ทำบุญไม่มีบารมี <laughs> บุญไม่มีหลายอย่างสุ ถ้าเป็นบุญของโพธิสัตว์ ก็คือบารมีสามสิบทัศนะครับ บุญเก็บหมดนะ บุญเล็กบุญน้อยบุญอะไรเก็บหมด ไม่ใช่รอเก็บทีเดียวนะไม่ใช่ เก็บบุญก็คือไปตามถนนหนทางก็เก็บมา คำว่าเก็บบุญนะ ก็คือโมทนาบุญ คนที่ทำบุญโอ้ยฝึกครั้งแรกเนี่ยคนถือปิ่นโตไม่รู้ไปวัดหรือไม่ไปวัดหลวงตาโมทนาแล้ว ท่านบอกเองต้องเก็บบุญเห็นบัวในสระนะเห็นอะไรก็ตามถวายพระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยนะ ทำจริงๆถ้าหลวงตาไม่ทำมาไม่มาถึงจุดนี้หรอกครับ มันคิดอะไรไม่ออกหรอก
บุญเนี่ยสำเร็จด้วยใจ คือเราเห็นเราก็สามารถทำได้ทุกเวลา
ใช่ ถูก ถูกต้องเลยฮะ
อยู่ที่เราคิดออกหรือเปล่า
ถูก เราทำบ่อยๆเนี่ยมันชินไหม
ชินอะ
มันทำเอง
ทำไป มาทำ
ทำบ่อยๆ ทำเอง แล้วมันก็จะ อย่างนี้แหละ ที่เห็นนี่แหละ อ้าวก็ถูกแล้วท่านถึงบอกหลวงตาตอนที่ฝึกใหม่ๆเองฝึกไปเถอะ ใช้เวลาห้าปีท่านบอกเนี่ยเองอยู่กับข้าเนี่ยอยู่กับบุญเนี่ยอยู่กับข้าอยู่กับไตรสรณเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยสวดไตรสรณาคมไง อยู่กับไตรสรณาคมอยู่กับข้าอยู่กับพรหมวิหารแผ่เมตตาไม่โมทนาอยู่กับบุญ แล้วเองก็ พิจารณาห้าปีเองพิจารณาญาติเอง พี่น้องเพื่อนฝูงเองรุ่นเดียวกันอายุรุ่นเดียวๆกันนี่แหละ หน้าตาจะ ต่างกันท่านบอก เองเนี่ยจะแก่ช้าหน่อย แต่พวกมันนะบางคนมันจะรีบแก่ มันรีบแก่เพราะฤาษีเนี่ย ถ้าไม่หยุดเนี่ยฤาษีตายแล้วป่านเนี่ย เพราะฤาษีต้องกินเหล้าทุกวันเนี่ย คือทำร้ายตัวเองนี่คือการ ทำให้แก่ หน้าก็เหี่ยวแล้วเหี่ยวใช่ไหม หน้าไม่ได้รีดเช้าเช้ามาหน้ามันก็ยับ <laughs> เหมือนเพื่อนของตาเนี่ยเช้าเช้ามามัน เพิ่งตื่นนะ ตื่นเพราะอะไรเพราะรถเมล์มันวิ่งนะ ไปกินเหล้าตรงสวนหย่อมเนี่ยมันก็หลับมา หลับเขาก็ไม่ว่าอะไรแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะ พอตีสี่รถเมล์มันวิ่งเอ้าตื่นบลูเนี่ยเอาตีสี่แล้วไปทำงานพอดีหน้ามันก็เลยยับ ไปทำงานเขาก็รู้เลยเอ้ยมึงเมื่อคืนไม่ได้กลับบ้านแน่นอนนะหน้ามึงยับอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวนี้มันมันตายกันหมดแล้วนะ ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นไหนๆก็มาฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยนะ อย่าไปรีบแก่ ค่อยๆแก่ ไม่เลยสิอย่าเรียกแก่ต้องทรงอารมณ์ให้ดีใครจะยังไงก็ยิ้มยิ้มยิ้มไว้สวดมนต์ไว้แผ่เมตตาไว้ เอาไม่ได้ตุเหลือหนึ่งนาที
ค่ะ
มีแม่ชีฝากถามครับว่าเขาไปหาคนป่วยแล้วก็ไปเยี่ยมเนี่ย ตายทุกรายใช่ไหมฮะ
เอาก็ดีแล้วสูตรหลวงพ่อก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เขาก็เลยไม่รู้
ถ้าไปหาคนป่วยบอกถ้าป่วยเนี่ยนะ ถ้าทรมานก็ไปเลย ถ้าหายก็ให้หายมันปกติหมายถึงว่าพอช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่
ถ้าไงที่ฐานอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เปลี่ยนละเปลี่ยนไปเลยมันจะได้ไม่ทุกข์
เพราะเจ้าเจ้าภาพเขาก็จะว่าเรา
เขาไม่รู้ เขาจะไปรู้ได้ไงสมัยก่อนใครนิมนต์หลวงตาไปหาคนป่วยนี่ ตายเกือบทุกรายอ่ะ เอาจริงๆตายเกือบทุกราย เพราะนั้น ญาติใครป่วยอย่าไป อย่าไปนิมนต์หลวงตาไปนะฮะ
หนูก็เลยไม่กล้าไป
ประมาณนั้นแหละ อ้าวได้เวลา